ไปนี้ ดี
ครับเปลี่ยนที่ปัดน้ำฝนครับของ 3M 3M แบบรุ่นที่ไม่มีโครงเหล็กนะครับนี่สั่งมาจาก Shopee ครับร้านนี้เขาราคาดี นี่ช่างโสก็กำลังแกะอย่างมุ่งมั่นนะฮะนี่ สำหรับคันนี้ของผมเนี่ยใช้แบบ 18 นิ้วกับ 22 นิ้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของร้านไว้ให้นะครับ
ครับลองเสริม
ด้านล่างนะครับเดี๋ยวไปดูกันนี่ ดูกันชัดๆนี่ 3M นะครับนี่โอเค อันนี้ฝั่งสั้นนะครับด้านสั้น
หยิบถึง
โอเคเดี๋ยวเราไปลุยกัน
ดึงถอยดันมาหารถนะดันมาหารถ
โอเค ดันลงดันลง
ดันมาข้างหน้า
ไม่ใช่พี่ต้องดันลง
มันอยากฝืดๆนะ
นี่
ไม่ต้องใส่
ง่ายๆ
นะ
ก็จะเป็นแบบขอเกี่ยวนะครับนี่นะครับ
แล้วก็ปล่อยแบบนี้เลย
แล้วก็เอาไว้อย่างนี้แล้วปัดสะอาดเลย
โอ้เดี๋ยว
เป็นรอยไปเลยฮะ
แกะออกว่า
อันนี้ไม่ต้องแกะแล้วแกะเราติดก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยดึง ออกทีหลัง ของ 3M ก็จะเป็นอย่างนี้ โอเคยังไงนะพี่เปิดออกมาใช่ไหมตอนแรกมันปิดอยู่ นี่ของ 3M ก็ปิดอยู่เราก็เปิดขึ้นมาอย่างนี้ปุ๊บ แล้วก็เสียบก้านของเรานี่เข้าไปเลยรูนี้ ลองเสียบครับพี่ เสียบเข้าไปแล้วก็เอาไปเกี่ยวด้านหน้านะครับ โอเคดันเข้าไปให้สุดถูกต้องแล้วปิดนั่นละ เรียบร้อย เสร็จแล้วก็อย่าลืมดึงตัวกันนี้ด้วยออกด้วย นี่นะครับสีเขียวๆนี่ ตัวกันนี้เราก็ดึงออกนะครับ
ก็จะปล่อยไว้เลย
ดึงออกให้เรียบร้อย เสร็จแล้วครับเปลี่ยนง่ายๆ ที่ปัดน้ำฝน 3M